สปิริตของเจ้าภาพมา
ครับอันนี้ชื่นชมครับ
บอกว่าเก็บข้อมูลนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปล้างแค้น
เขาแพ้แต่น้ำใจเขายอดเยี่ยมมากครับ
<laughs> เดี๋ยวจะไปล้างแค้น น้ำยืนอุบลราชธานีเนาะคุณเดี่ยวน้ำน้ำเงิน
ครับ
แก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนัน ฟิตซ้อมอยู่กับน้องแชมป์สจารุวรรณ
ทางด้าน แก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันท์นี่ หลังจากได้แชมป์มวยรอบเอกรีที่ราชดำเนินชนะคะแนนสนิมแดงวอจักรวุฒิแล้วก็ล่าสุดนี่ไปชกที่บ้านเกิดของตัวเองอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ไปชนะน็อกเพชรไทยแลนด์มาครับ ก็คือเขาไปชกแทนเอกลักษณ์ ครับ ตอนนั้นเกียรติเพชรสัญจรไปที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ชนะเพชรไทยแลนด์มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง หรือเพชรไทยแลนด์ ผลรัฐ ครับ
วันที่17วันที่17งานกีฬา
ครับ
ของกกท.
เขาชนะน็อกมา ทำให้ชกได้ที่นี่ฮะคือมวยถ้าชนะน็อกนี่ไม่ต้อง21 วันครับ
26,000นะพี่น้องไปกับ26,000
7 วันก็ชกต่อเนื่องได้ครับ แต่ถ้าชนะคะแนนก็ต้อง21 วันครับตามพรบกีฬามวย
ดูครับนี่ยกแรกครับรูปร่างช่วงชกแม่เจ้าบ้านนี่เสียเปรียบเลยครับ
ครับ ก็วันนั้นเอกลักษณ์นี่เขาประกบให้ชกกับเพชรไทยแลนด์ เนี่ยเอกลักษณ์ชกไม่ได้วันนั้นแก้วฟ้าน้อยเข้าเวรแทนเลยครับ แต่ว่าเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วต้องคลาดต้องมาชกกันครับ
ครับ มาเจอกันวันนี้ที่ บ้านไพรพัฒนาภูสิงห์ศรีสะเกษค่ะ
นี่ภูบดลอาหารสด ยังไม่ได้จ่ายนะคุณจอย
อยากจ่ายซะเหลือเกิน
อยากจ่ายครับคนที่ น็อกนะครับ เฉพาะคู่รองคู่เอกครับ
โอ้ย
รับ 1,000นะครับคนชนะน็อก
หมัด หนึ่งสอง เกือบไปฮะเกือบได้แล้วฮะ1,000ใช่ไหม มีเพิ่มไหม ผมว่ามันน้อยไปนะ
ถ้าน็อกไม่ว่าจะยกไหนก็จ่าย 1,000 ครับคนที่ชนะนะครับ
มันไม่จะน็อกกันง่ายๆเด้อ
อยากจ่ายจังเลย กุหลาบขาวแจ้งมา 2,500 กุหลาบขาวแจ้งมา 2,500 เอาแสนเก่งรับทราบ คู่ต่อไปขึ้นมารอมาเตรียมนะครับศักดิ์ศรีกับขุนศึกนะครับมวยไทยยิมเจอรุ่งตะวันศรีสุนทยานะครับ
ครับ
เอาบนเวทีก่อนค่ะ
ยกสองครับ ซื้อตั๋วเข้ามาชมรายการมวยวันนี้ดีเจจอย180 บาทในชมคู่นี้คู่เดียวก็คุ้มครับ
โอ้เกินคุ้มวันนี้พี่น้องเราเกินคุ้ม
คุ้มครับ ดูเกมบีบของทางด้านเอกลักษณ์ครับ เคยชนะมา ในช่วงหลังโควิดจบผ่านไปก่อนที่ทั้งคู่จะเข้าสู่เมืองกรุง มาชกที่นี่นะครับหน้าที่ว่าการอำเภอภูสิงห์ แต่วันนี้เจอกันอีกครั้งที่ภูสิงห์ครับ สนามมวยชั่วคราววอเทคโนหลวงปู่สวง
ยกสอง 26,000ไปกลับ บอกเลยนะว่าภูสิงห์นี่ แดนเขื่อนดินถิ่นพระพุทธบาท อภิวาทหลวงปู่สวง โครงการหลวงศูนย์เกษตร คำขวัญของอำเภอภูสิงห์
ครับ ก็ต้องยอมรับนะครับบารมีของท่านหลวงปู่สวงครับ เทวดาเดินดินนะท่านพรมน้ำมนต์ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับ เย็นฉ่ำสบาย
บรรยากาศก็เลยไม่อบอ้าวนะคะตอนนี้
ครับ
จะอบอ้าวหน่อยก็บนเวทีแล้วค่ะ ที่นักมวยต่อสู้กัน
ครับ เอาไล่เข้าไปครับเอกลักษณ์จี้เข้าไปทีบเตะซ้ายสวนมา แก้วฟ้าน้อยนะ ถือว่าแชมป์ชนแชมป์ครับคู่นี้ โอ้โห เตะขวาอัดเข้าไป แก้วฟ้าน้อยกระแทกหมัดซ้ายวัดระยะ มวยขวาเจอมวยขวา เข้ามาสู่มุมระฆังฉากออกไปครับแก้วฟ้าน้อย จี้เข้าไปครับเอกลักษณ์ ไม่มีเกียร์หลังครับวันนี้ ยกเจาะข้างล่างพับใน ยกสองแล้วครับยกนี้ จังหวะยังไม่ได้ครับ เตะมากระถีบสกัดไว้ครับแก้วฟ้าน้อย มวยอุบลครับอำเภอน้ำยืนแก้วฟ้าน้อย เอาละครับแสนชัยเจระเกรียงไกรวันนี้พาลูกชายมาชกเลยครับแสนเอกหนุ่มบางกะดี
ก็ไล่เลียงไว้แล้วนะคะ
ครับ ก็ยังเหลือมวยมีชื่อมีระดับอยู่ครับ
ทั้งนั้นล่ะค่ะ มาครับมาตามกันต่อกับคู่เอกของเรา 26,000 ไปกลับเอกลักษณ์แดงแก้วฟ้าน้อยน้ำเงินยก3ค่ะ
ยกสาม มา โอ้โห ตี เอกลักษณ์ตี เหลี่ยมเขา ทันกันนะครับ เคยชกกันใช้บริการกันมาแล้วฮะวันนั้นจะเหมือนวันนี้ไหมตั้งศอกเข้าไปครับเอกลักษณ์ ชอบเอกลักษณ์มุมแดงก็เชียร์ครับ ชอบแก้วฟ้าน้อยมุมน้ำเงินก็เชียร์มา สับศอกซ้ายตีกับซ้ายตีกับขวา สับศอกแทงเข่า ไปเป็นชุดครับแก้วฟ้าน้อย ไอ้ขวาอัดเข้าไปครับเอกลักษณ์ เปิดช่องไม่ได้ครับ เปิดช่องไม่เตะขวาไปดอกหนึ่ง ต้องหาช่องใส่ โอ้ หนอศอกมาก็ศอกกลับ ศอกของใครจะคมครับ ยังไม่แตกหนังเหนียวเตะขาดเข้าไป เดี๋ยวพอน้อยเดินเข้ามา ต่อยหมัด1-2เอ๊ะสับศอกอีก โอ้โหเฉียวไปเฉียดมาครับ ระวังตัวแจท่านที่เป็นโรคหัวใจนั่งเชียร์และชมมวยคู่นี้อยู่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เอ้าเตะขวาจับจับศอก เอาเลยวันนี้ขุนศอกเจอขุนศอกนะครับ ศอกของใครจะแน่ครับ ศอกจากอำเภอน้ำยืนอุบลคือมุมแก้วฟ้าน้อย ศอกจากขุนหาร ศรีสะเกษก็เอกลักษณ์ครับ ต้องเข้ามุมต่อยหมัด แทงเข่าเข้าไป รวบครับ เหลี่ยมเข่า ยังทันกันอยู่ครับเหลี่ยมเข่า
โอ้ดูครับจะได้จ่ายหรือเปล่าครับภูบดลอาหารสดครับก็เก่งก็เก่ง อ้าว ต้องน็อกนะต้องน็อกนะ คนที่ชนะน็อกนี่ จ่าย 1,000 ครับส่วนคนแพ้ รับ500ครับนี่ภูบดลอาหารสดครับ อ้าวนี่ครับ
โอ้ยดูครับ
เอกลักษณ์ นี่เคยไปวันลุมพินีมาแล้วเลยครับดูครับซ้าย แก้วฟ้าน้อยไม่สนครับวันนี้ต้องขอบคุณเสียยันครับชัชนัน นินสวงครับ
ลูกพี่ของ
มุมน้ำเงินครับแหมปากมีสีแล้วครับปากมีสีแล้วครับแก้วฟ้าน้อย
โอ้โหบุกกันเลยปรบมือสิครับท่านผู้ชมชกกันอย่างนี้
ยกสี่ครับ ทีนี้สู้กันที่ 20,000 กับ 6,000 บาทครับ
เหลืออีก2ยกสุดท้าย2ยกสุดท้ายครับ3ยกที่ผ่านมาในสู้กันเต็มๆนะครับยก1ยก2ยก3ยกที่4ครับ
ยกสี่ของคู่เอกค่ะ เอกลักษณ์ ส.สมานการ์เม้นแดงแก้วฟ้า
ผู้วนอาหารสดครับรอแจกรอแจกครับ รอแจกครับ คนทำน็อก รับ 1,000 คนที่ถูกน็อกรับ500ครับแม่ ผู้ใหญ่โทนผู้ใหญ่โทนนี่นพกิจลุ้น ทีมงานพี่ทวินแพงมากโอ้ไม่ทราบว่าเชียร์ฝั่งไหนครับพี่ทวินครับ
หมัดบวกหมัดหมัดต่อหมัดศอกต่อศอก โอ้ไม่มีใครยอมใครครับ โอ้ทุกดอกเสียงทุกช็อตครับ
ยกที่สี่ครับ เอกลักษณ์แดงแก้วฟ้าน้อยน้ำเงิน
26,000นะ26,000นะ26,000
26,000ไปกลับ
โอ้โห
นี่คือหมวดคู่เอกของเกียรติเพชรสัญจร
ต้องบอกว่าใจถึงครับท่านกำนันบุญมีเสนครามในใจถึงครับ
สุดยอดตัวเล็กแต่ใจใหญ่แล้วก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่เยอะมากๆหมายกำลังใจ
โอ้
โอ้ย
ยังเกี่ยวดำอย่าเพิ่งโอย นักมวยเขาไม่โอยเราจะไปโอยได้ยังไง
เอา
โอ้ยหายใจทางไหนครับหายใจทางไหนครับ
หาทางจมูกกันเนาะเขาหายใจทางหมวกกันเลย เอานะ
เอา ตามยกสี่
ไป โอ้โห ดูเกี่ยวดำ โอ้โหเอาแล้วครับ
พี่น้องอำเภอภูสิงห์ใกล้เคียง วันนี้ได้ดูนัดเงินล้าน เสียดายครับดร.ช้างกลับก่อน เสียดายครับดร.ช้างไม่ได้อยู่ครับ อภิชาระยับศรีนะครับโอ้ยมาแล้วครับเข่าเจอเข่าเข่าเจอเข่าครับ
หัวใจใหญ่กว่าตับทั้งสองมุมครับ ขวามาขวาคืน
เอกลักษณ์แก้วฟ้าน้อย ยกสี่
โอ้ยสอง
โอ้ยเต็ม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 
โอ้โหทุ่มเทมากครับ ทั้งสองมุมครับ ผู้พิชิตความเจ็บปวดทั้งสองมุมครับ โอ้โหลูกครับ เรียกเขา โอ้โหสู้กันไม่มีหยุดเลยครับ ซ้อมมาเกินร้อย
ตอนนี้น้ำมันในถังของทั้งคู่ยังไม่กระชอกครับ เรี่ยวแรงยังเหลือเยอะครับ เรี่ยวแรงยังเหลือเยอะครับ
หมดยกที่สี่
สี่ยกใหญ่
เมืองอุบลครับ
เดี๋ยวขึ้นมา
แสดงว่ามาจากอุบลราชธานี
ๆเดี๋ยวก็มาค่ะเดี๋ยวก็มา
ครับ
เขารู้เวลาอยู่
เขามีฤกษ์มีชัย
กับ
เราก็ขึ้นเวลาไหนถึงจะชนะ
ยกสุดท้ายค่ะ
ผ่อนแล้วครับ
ช่อง 7มาอีกแล้วครับช่อง7มาอีกแล้วครับ
ก็ มาอีกแล้ว
ว่าโคสุกสองเจ็ดอยู่ดีนะดิ เดี๋ยวก็ถามอีกหรอก เดี๋ยวก็สงสัยอีกเลย
ครับ โอ้ ผ่อนแล้วล่ะครับ มานี่ฮะเอาอีกครับ เอาอีกหน่อย สู่มาสี่ยกเต็มนะครับมา ดูขึ้นครับตอนนี้ฮะ ทั้งคู่ฮะ รูปร่างนี้สูงใหญ่เลยครับวันนี้แก้วฟ้าน้อยครับ เห็นชัดเจนครับ177 เซนติเมตร ได้ใหญ่ได้ลอยแล้วครับ แต่น้ำหนักชกก็เท่ากันครับ นี่ครับ ความสวยงามของคำว่ามวยไทย อยู่ตรงที่การรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย กรรมการอัศนวุฒิพิลาวันครับดูคะแนนแล้วก็ไปที่ ลูกหลานจากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี